มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะก็ กลับมาเจอกันนะคะในเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์ กลางเดือนเกือบสัปดาห์ที่3ของเดือนเมษายนแล้วนะคะ ตอนนี้เองเราก็ต้องติดตามในเรื่องราวของสถานการณ์ ทางด้านโควิดสำหรับประเทศไทยนะคะ ในวันที่ 19 เมษายน 2564 หลายๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้างในตอนนี้นะคะ work from home กันนะอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่า ก็คง หลายๆท่านก็อาจจะปรับเป็น work from home ระยะยาวนะคะ เดือนละครั้ง 2 เดือนครั้งก็กลับมาเจอกัน สำหรับบางออฟฟิศที่สามารถปรับตัวได้นะคะบางออฟฟิศก็ ยังต้องสลับกันมาทำงานก็ต้องถือได้ว่าบรรยากาศเหล่านี้เองก็ยังเป็นบรรยากาศที่คุ้นเคยสำหรับหลายๆท่านในตอนนี้ในเรื่องราวของทางด้านการใช้ชีวิตในยุคนี้นั่นเองนะคะส่วนทางด้านนักลงทุนเองนะคะสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ หลายๆท่านมองกันนะคะว่าในเรื่องราวของดัชนีหุ้นไทย ในรอบนี้หลังจากตกใจเรื่องราวของการแพร่ระบาด โควิดในบ้านเรา ในรอบที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์นั่นเองนะคะตลาดก็ได้มีการปรับตัวลดลงไป จาก 1,585 หรือใดๆก็ลงถอยลงมานั่นเองนะคะก็แตะ 1,600 ละก่อนที่จะเกิดเรื่องนั่นเองนะคะตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 1,500 ต้นๆอาการตรงนี้เองนะคะ ความรู้สึกของนักลงทุนนะคะข้อมูลตรงนี้นะคะ ในช่วง ที่ผ่านมาพี่ม่อนก็อยู่ในวงการแล้วก็เช็คข้อมูลกันนักลงทุนก็เริ่มที่จะ ชินแล้วก็เริ่มที่จะเขาเรียกไม่ตกใจ กับเรื่องราวของการแพร่ระบาด ในประเทศไทยนะฮะเพราะตอนนี้เองกระแสทั้งโลกถึงแม้ว่าการระบาดของโควิดนะคะทั้งโลกจะสูงถึง140กว่าล้านคนนะทั่วโลกเลยนะฮะแล้วอัตราการตายก็อยู่ที่ระดับประมาณ3ล้านคน ก็ประมาณ 0.2% นะฮะ ของการระบาดโรคดังกล่าว ก็ต้องถือได้ว่าในตอนนี้ก็มีการปรับตัวไปพอสมควรนะฮะและสำคัญที่สุดนักลงทุนนะคะ ในตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นอินเดียที่ระบาดอย่างหนักสหรัฐก็ยังไม่ได้ลดหย่อนนะคะหรือแม้กระทั่งในโซนฝั่งยุโรปนะคะประเทศต่างๆยุโรปก็ยังมีการระบาดสูงเป็นล้านๆคนนั่นเองนะคะแต่ รอบนี้นะคะ ดัชนีหุ้นฝั่งทางด้านอเมริกานะคะก็ทำ ดัชนีขึ้นไป new high ทั้ง S&P 500 หรือว่าในส่วนของดาวโจนส์นะคะก็ได้มีการปรับตัวสูงสุดรวมทั้งในยุโรปนะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราหยุดนะฮะดัชนีหุ้นของฝั่งยุโรปก็ตีขึ้นมา พอไฮเหมือนกันนะคะ แล้วก็กลับมาทางฝั่งโซนเอเชียเองนะคะว่า โซนเอเชียเองจะมีการขยับตามหรือเปล่าโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะตอนแรกเราก็ลุ้นนะคะว่า 1,600 ยืนได้แล้วไปต่อก็แต่ถอยกลับมาถึงจุดนี้เองนะคะ จะมองว่าเป็นการปรับฐาน ในรูปแบบไหนอย่างไรนะคะแต่การปรับฐานในรอบนี้ สำหรับประเทศไทยนะคะเราก็ต้องติดตามดูไปว่าหุ้นตัวไหนจะได้ประโยชน์แล้วก็หุ้นตัวไหนนะที่ยังทำมาหากินได้เป็นปกติอยู่โดยไม่ disruption นั่นเองนะคะก็มีการปรับตัวได้นะคะ นั่นคือจำได้ไหมใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นภาพเรื่องราวของ City Group เขาก็จะขายพวก Retail ในประเทศไทยออกไปนั่นเองนะคะซึ่ง ลูกค้าข้อมูลลูกค้าของ City Bank City Group นี้ในประเทศไทยก็จะถือได้ว่ามีค่า ถ้าหาก คนที่ซื้อไปได้นะคะก็จะมี Data ที่สุดยอดเลยก็ต้องมาจับตาดูว่าศักยภาพนะคะใครในประเทศไทยที่สามารถซื้อข้อมูลจาก City Group ได้ตรงจุดนี้เราก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าจะมีหุ้นบริษัทไหนที่อยู่ในตลาดบ้างที่จะได้ประโยชน์เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ เราก็เคยเห็นนะคะรายละเอียดเรื่องราวของ แบงก์ทิสโก้ที่ได้ซื้อ ของ Standard Chartered ไปนะทางด้าน Retail นั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้หุ้นการเงินนะหรือพวกหุ้น Finance ที่ทำธุรกิจการเงินต่างๆนะคะอาจจะมีความหวือหวามากยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งตอนนี้เองนะคะ ข้อมูลล่าสุดที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้จากข่าวนะคะที่พี่ม่อนจับกระแสข่าวแล้วก็เอามาสรุปสถานการณ์ให้กับนักลงทุนฟังว่าเรื่องราวของโลกในตอนนี้นะคะ ประเทศแต่ละประเทศเองนะคะเขาก็จะเน้นในเรื่องราวของการค้าการขายการใช้การจ่ายนะคะภายในประเทศเป็นหลักเลยนะคะนักลงทุน ก็ต้องดูว่าตรงนี้เองจะมีผล ขนาดไหนอย่างไรในเรื่องราวของหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกำลังซื้อในประเทศซึ่งแน่นอนนะคะหุ้นทางด้านไฟแนนซ์ก็อาจจะเป็นประโยชน์แต่ว่าไฟแนนซ์ต้องบอกได้ว่าหุ้นมันขึ้นมาระเบิดระเบ้อแล้วนะคะนักลงทุนก็ต้องดูว่ายังมีตัวไหนบ้างนะถ้ามันถอยลงมาแล้วก็นักลงทุนก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในเรื่องราวของทางด้านหุ้นในประเทศไทยที่มีโอกาสในรอบต่อจากนี้และที่สำคัญที่สุด ในตอนนี้เองที่เราก็มัวแต่ตกใจเรื่องราวของวิกฤตโควิดในประเทศไทยใช่ไหมแต่โลกก็ยังมีข่าวที่ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวคล้ายกับสงครามเย็นเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะฮะคนอายุ 20 ปีก็อาจจะ ไม่เคยได้ยินแต่ว่าคนที่อายุเกิน 30 ปี 40 น่าจะคุ้นเคยกับคำว่าสงครามเย็นนะฮะกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับมหาอำนาจของโลกก็คือระหว่างรัสเซียกับอเมริกานะฮะแล้วก็จีนด้วยนะฮะก็แบ่งเป็นฝักฝ่ายนะฮะก็กระแสตรงนี้เองนะคะก็อาจจะส่งผลในเรื่องราวของสงครามการค้ากันเกิดขึ้นนะฮะเพราะมีการแบ็คลิสต์ ทางฝั่งบริษัทอเมริกาใครที่คบหากับฝั่งรัสเซียก็จะเป็นการแบ็คลิสต์และฝั่งรัสเซียใครที่คบหาฝั่งอเมริกาก็จะเป็นการแบ็คลิสต์กันนี่คือกระแสที่ เขาเรียกว่าในยุคนี้นะคะระหว่างโลกประชาธิปไตยกับโลกอีกฝั่งตะวันออกนะคะทั้งรัสเซียและก็จีนนั่นเองส่วนประเทศไทยเราอยู่ตรงกลางเราก็ค้าขายกับมหาอำนาจของโลกตรงจุดนี้เองนะคะ ก็ต้องดูว่าหุ้นอะไรบ้างนะคะที่จะเอฟเฟกต์ในเรื่องราวของการค้าการขายนะคะซึ่งก็ไม่ได้ ใหญ่โตมากมายจนเป็นเป้าอะไรสำหรับในเรื่องราวของสงครามมหาอำนาจที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องของโลกนะแต่ว่าจะเอฟเฟกต์กับหุ้นบางตัวหรือเปล่าคงยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าในส่วนของบ้านเราตอนนี้นะคะนักลงทุนก็รีบหาข้อมูลเลยนะในเรื่องราวของหุ้นที่พี่ม่อนพูดไปเมื่อสักครู่ที่เกี่ยวกับกำลังซื้อในประเทศแล้วก็การค้าการขายในประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของประเด็นกระแสที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ City Group จะขาย เขาเรียกว่า Retail นะคะแต่จุดสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลของ Retail Citibank นั่นเองจะเป็นจุดที่ สร้างโอกาสการขยายหรือว่าการก้าวกระโดดของหุ้นการเงินซึ่งหุ้นการเงินในประเทศไทยในตอนนี้ใครบ้างล่ะที่มีเงินและมีอิทธิพลมากๆในการซื้อการขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบงค์นะคะกลุ่มแบงค์ก็ถือว่ามีเงินเยอะในช่วงก่อนเกิดวิกฤตเนี่ยจำได้ว่ากลุ่มแบงค์ไม่ว่าจะเป็น K-Bank SCB Bank หรือว่า BBL อะไรต่างๆนะเขามีการระดมเงินทุนเนี่ยนักลงทุนจำได้ไหมฮะเป็นลักษณะ เงินกู้สกุลเงินตราต่างประเทศนั่นเองนะคะซึ่งมีมูลค่า มากมายตรงนี้นะคะของเขา ตุนไว้ก็ต้องติดตามดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะคะมันจะเอฟเฟกต์อะไรกันบ้างในช่วงเนี้ย กับ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนะคะอันนี้เราจับกระแสจับทางกันนะคะเพื่อประเมินถึงเรื่องราวของหุ้นบางตัวที่คาดว่าจะมีการ action หรือปฏิบัติการบางเรื่องออกมานั่นเองนะคะแล้วก็มีข่าวออกมาในเรื่องราวของ City Group นั่นเองนะคะนักลงทุนก็ต้องจับตาดูนะคะว่าเหตุการณ์ตรงนี้ จะส่งผลกับหุ้นอะไรบ้างแบงก์ใหญ่แน่นอน BBL SCB กสิกรไทย ซึ่งมีพลังมหาอำนาจ connection ฐานธุรกิจแล้วก็ฐานการเงินกันอยู่นะคะ ว่าจะสามารถที่จะ ล้าง disruption ธุรกิจของเขาไปในรูปแบบก้าวกระโดดในการที่จะเก็บ Data ตัวลูกค้าที่ใหญ่โตที่สุดในประเทศไทยได้หรือเปล่านะคะหรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับ Finance อื่นไม่ว่าจะเป็นสวัสด์ MTC KTC อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง 3 ตัวนี้ KTC นี่เขาก็ไปทำธุรกิจกับซีมิโก้ไปอีกจุดหนึ่งนะคะที่เตรียมความพร้อมแต่เงินเขาจะหนา backup อันใหญ่โตของ KTC ก็คือแบงก์กรุงไทยนั่นเองนะคะจะคว้าในเรื่องราวของธุรกิจสินเชื่อ retail นี้ได้หรือเปล่าหรือว่าในส่วนของ MTC กับสวัสดิ์นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะแต่ว่าคงยังไม่ถึงขนาดที่จะ มาซื้อตัวธุรกิจ Citigroup ได้นะคะก็คือพลังมหาอำนาจการเงินในประเทศไทยตัวใหญ่ๆเท่านั้นเองนะคะนี่ก็เป็นประเด็นที่พี่ม่อนจับข้อมูลมาฝากนักลงทุนในรอบสัปดาห์นี้ที่มีเรื่องราวที่มีความน่าสนใจนะคะสำหรับประเทศไทยถึงแม้ว่าเราจะมีข้อมูลการระบาดทางด้านโควิดมาเรื่อยๆก็ตามนะคะแต่ว่าชีวิตก็ต้องมีการดำเนินต่อไปแต่ว่าชีวิตที่มีการดำเนินต่อไปตรงนี้จะมีการปรับตัวแบบไหนอย่างไรเราอยู่ในตลาดหุ้น เราจะได้ประโยชน์อะไรแล้วเรายังทำมาหากินกับตลาดนี้ ได้ยังไงกันด้วยนะคะซึ่งจุดนี้เอง สำหรับนักลงทุนพี่ม่อนเองนะคะก็น่าจะเก็บเกี่ยวข้อมูลประเด็นในเรื่องราวของโอกาส ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในตลาดหุ้นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนอยู่ในวงการตลาดหุ้นก็ต้องบอกได้ว่าคนที่อยู่ในวงการนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะก็คือ จะไม่ใช่เป็นคนล้าสมัยจะเป็นคนที่ชอบที่จะหาข้อมูลนะคะหลายท่านก็ เรื่องราวของความรู้ทางด้านเทคนิคนะคะไม่แก่เกินเรียนนะพี่ม่อนแนะนำนะแล้วก็หลายๆท่านเองก็เกี่ยวข้องกับพื้นฐานก็ชอบอ่านข่าวแบบพี่ม่อนก็ชอบหาข้อมูล ความรู้ทางด้านข่าวทั้ง ทั่วไปนะซึ่งปัจจุบันนี้เราก็หาได้ทุกช่องทางไม่ว่าโซเชียลไหนโซเชียลไหนก็มีให้นักลงทุนได้ติดตามมากมายนะคะก็ฝากกันนะคะว่าประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นคือโลกเขากำลังมีปัญหาเรื่องราวสงครามเย็นกันเกิดขึ้นนะก็ ระหว่างอเมริกาจีนแล้วก็รัสเซียด้วยนะคะแต่ว่าพันธมิตรแต่ละกลุ่มใครอยู่พวกไหนก็จะเอฟเฟกต์กับประเทศไทยนั่นเองนะคะ ส่วนหุ้นที่ น่าสนใจก็เรื่องราวของทางด้านหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อที่จะมีการขายทิ้งของ Citibank นั่นเองว่า หุ้น บริษัทในประเทศไทยเจ้าไหนบ้างที่มีกำลังในการเงินแล้วก็ connection ทางด้านธุรกิจที่จะ หยิบชิ้นปลามันจาก Citigroup มาได้นะซึ่งที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็น่าจะเป็นหุ้น ที่มีกำลังเงินกลุ่มแบงก์ใหญ่ๆนะคะแล้วก็มีฐานธุรกิจใหญ่ๆเป็นต้นนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องราวของ ทางด้าน คริปโตเคอเรนซีนะคะสำหรับวันหยุดที่ผ่านมาก็ต้องบอกได้ว่ามีอะไรมากมายที่น่าสนใจ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ทางรายการ Business Line and Life เองนะคะพี่ม่อนก็จะเอามาฝากนักลงทุนนะฮะได้ติดตามความรู้กันนะฮะสำหรับโลกใบนี้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกมากมาย ในเรื่องราวของตลาดเงินตลาดทุนและตลาดคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะฮะ เราก็รู้ว่าสิ่งที่เราได้ข้อมูลมาก็อาจจะเป็น สิ่งที่ จุดประเด็นให้กับนักทุนได้นะคะตรงจุดนี้เองก็เชื่อว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเราก็จะติดตามกันไปสำหรับพี่ม่อน Monday นะฮะสั้นๆตรงนี้กันนะฮะสำหรับรอบสัปดาห์นี้ในเรื่องราวของ โควิด -19 เองทุกท่านนะคะก็จะต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ ติดนะคะเพราะว่าป้องกันดีกว่าแก้ไขนะคะป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนอยู่กับใครนะคะก็จะต้อง มีแมสมีอะไรเชื่อว่าตรงนี้อีกไปประมาณสักปีกว่าๆนะจนกว่าไม่ใช่วัคซีนนะนักลงทุนสิ่งที่โลกกำลังรอคอยโลกที่เขาฉีดวัคซีนเขากำลังรอคอยอยู่ตอนนี้ก็คือ ตัวยาเหมือนกินยาแก้หวัดเนี่ยนะฮะถ้าหาก ใครสามารถผลิตยาป้องกันตัวโควิด -19 ได้เหมือนยาแก้ไข้หวัดใหญ่ในจุดนี้นะคะก็จะทำให้เปลี่ยนโฉมหน้าในเรื่องราวของทางด้าน โลกใบนี้ไปเช่นกันแต่เชื่อว่าโควิดก็ยังอยู่ กับเราต่อไปไม่หายไปไหนนะคะแต่เราก็จะอยู่กับเขาได้อย่างไรนั่นเองนะคะก็ฝากความห่วงใยนะคะทุกท่านแล้วก็หลายๆท่านที่ได้ทักทายพี่ม่อนมาขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้พูดคุยด้วยกันนะคะพี่ม่อนก็ขออนุญาตทักทายทุกท่านนะคะที่ได้ติดตามนะคะสวัสดีทุกท่านนะเห็นชื่อหลายรายชื่อทุกท่านแล้วนะคะก็ดีใจนะคะที่เรายังเจอกันแล้วก็ดีใจที่เรายังได้ทักทายกันแล้วก็เจอกันในรายการ Business Line and Life กันนะคะนักลงทุนค่ะตั้งแต่เช้ายันเย็นนะคะช่วงหุ้นทิ่มตาแล้วก็ช่วงจับจังหวะลงทุนแล้วก็ช่วงเอาใจไปเลยแล้วก็ช่วงปิดตลาด4ช่วงเวลานี้เราก็จะอยู่ด้วยกันเสมอๆแล้วก็ อย่าลืมนะคะท่านที่ติดตามรายการทุกท่านนะ จดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคอมเมนต์พูดคุยทักทายจะได้รู้ว่าโลกใบนี้ก็มีท่านและก็พี่ม่อนอยู่ด้วยกันนี่แหละ <laughs> หลายท่านอาจจะอยู่บ้านคนเดียวเป็นต้นนะมีแฟนรายการบอกพี่ก็อยู่บ้านคนเดียวนะแต่ว่าเวลาเจอได้ยินได้ฟัง ทางรายการ Business Line ออกมาเจ้าแต่ละช่วงแต่เวลาก็เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะก็ขอบคุณนะคะสำหรับในเรื่องราวของการติดตามรายการได้รู้จักกันบางท่านรู้จักกันผ่านช่องทางโซเชียลมาหลายหลายปีเนาะ 5-6 ปีเนาะไม่เคยเจอตัวจริงแต่ยิ่งกว่าเจอตัวจริงกันด้วยซ้ำไปนะคะกับเรื่องราวทั้งความรู้สึก ในเรื่องราวของ เขาเรียกว่าความสัมผัสหลายคนบอกว่าสัมผัสได้จากเสียงจากตาพี่ม่อนจาก acting บางครั้งก็หงุดหงิดบางครั้งก็ดีใจบางครั้งก็ เป็นเรื่องราวที่เขาเรียกว่า ความรู้สึกเนี่ยที่เราได้แชร์ ด้วยกันนะคะก็ถือว่าดีเนาะที่ได้รู้สึกแบบนี้อยู่ด้วยกันนะคะแต่มีส่วนหนึ่งนะในหัวใจนะคะของพี่ม่อนเองก็คืออยากฝากในเรื่องราวของความตั้งใจในเรื่องราวของการทำรายการในเรื่องราวของการทำธุรกิจในเรื่องราวของการ ให้ความรู้นะคะก็จะเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆและเราอยู่ด้วยกันนะคะนักทุนสำหรับนี้ขอบคุณมากเลยนะคะลานักทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ